กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการในช่วงของ MOM Share ค่ะ ช่วงนี้เรานำเสนอเรื่องราวของไอที
ใช่
แล้วตอนนี้เนี่ยนะคะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยรับรองว่าทุกบ้านต้องมีพวกแท็บเล็ต
อืม อ่าแน่นอน
อุปกรณ์นะคะโทรศัพท์สมาร์ทโฟนยกเว้นบ้านน้องตุ๊ก
เว้นบ้านหนู งบหมดนะ อยากมีนะ แต่ไม่มีงบ
<laughs> ไม่บ้านนี้เขาไม่ให้ลูกเล่นพวกอุปกรณ์ไอที
ไม่แต่หนูว่าอยากเอามาดูหนังเกาหลี แต่ว่างบไม่หมดจริง
<laughs> ไม่แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยแม้แต่เด็กอนุบาลเองเนี่ยก็แบบว่าเล่นสมาร์ทโฟนเล่นพวกแท็บเล็ตแต่เราจะเล่นสิ่งเหล่านี้อย่างไรให้ลูกของเราเนี่ยได้เรื่องของการเรียนรู้
ๆจริง อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ไงว่าเราจะทำยังไงดีนะ
ค่ะ
ให้ลูกเนี่ยได้รับสิ่งดีๆ การเรียนรู้ดีๆ จากการใช้แท็บเล็ตนั่นเอง
ในวัยอนุบาลอ่าไปดูกันค่ะ
ถูกต้องค่ะไปชมกันเลยค่ะ
Mom Share.
สวัสดีค่ะ ช่วง Mom Share ไอ ที วันนี้พบกับดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณค่ะ วันนี้จะนำสาระดีๆทางด้าน ไอ ที มาฝากคุณพ่อคุณแม่และคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ เรื่องราวของการใช้อุปกรณ์ gadget หรือว่าคอมพิวเตอร์ iPad โทรศัพท์มือถือนะคะ เด็กๆในปัจจุบันนี้เนี่ยเขาก็จะมีโอกาสได้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ วันนี้จะมาแนะนำกันค่ะว่าเหมาะสมกับเด็กพวกนี้หรือไม่นะคะ โดยเฉพาะเด็กวัยอนุบาล แล้วเราจะให้เขาเรียนรู้การใช้งานอุปกรณ์เหล่านี้อย่างไรค่ะสำหรับการใช้เพื่อเกิดการเรียนรู้เนี่ยนะคะ เด็กอนุบาลเนี่ยจำเป็นจะต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ เนื่องจากว่าเด็กในวัยอนุบาลเนี่ยนะคะ เขาจะไม่มีเรื่องของการคิดอย่างมีเหตุผล การยับยั้งชั่งใจนะคะ รวมไปถึงพัฒนาการของเขาค่ะ จึงจำเป็นจะต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด เด็กในวัย สามถึงหก ปีเนี่ยนะคะ เขามีโอกาสได้ใช้อุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยไม่ควรเกินครึ่งชั่วโมงต่อวันนะคะ และคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองเนี่ยควรจะพาเขาไปมีกิจกรรมนอกบ้านค่ะ เพื่อให้เขาได้เรียนรู้ในโลกของเทคโนโลยี แล้วก็ได้เรียนรู้ในโลกจริง ๆ ด้วยนะคะ การเรียนรู้เนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลาค่ะ แต่ว่าถ้าเด็กในวัยอนุบาลนั้น คุณพ่อคุณแม่ควรจะดูแลเขาอย่างใกล้ชิดค่ะ การเรียนรู้ในเรื่องราวของ ไอ ที เนี่ยนะคะ จะมีมาแนะนำเรื่อยๆในโอกาสหน้านะคะ ส่วนวันนี้มัมแชร์ ไอ ที หมดเวลาลงแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่อย่าแพ้ ไอ ที วันนี้ดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Mom Share.
เห็นไหมคะ
สำคัญเพราะอย่างที่พี่น้องออนบอกว่าบ้านนี้ไม่ให้เล่น แต่ภูมิแพ้นี่หนูเห็นสไลด์กันเพลินเลยขนาดว่าไม่ค่อยเล่นเด็กมันก็ไว
ถูกต้อง คือเขาเรียกว่าเด็ก Generation Alpha ไงที่ที่อาจารย์เคยบอกไว้
อ๋อ
คุณหมอเคยบอกไว้ไงว่าคือ
ใช่ หมอเดล
มันจะแบบว่ามันจะเป็นไปโดยอัตโนมัติ
อืม
เพราะว่าเด็กมีการเรียนรู้แล้วก็เห็นคนรอบๆด้วยมันก็เลยเป็น่การแบบฝึกไปโดยอัตโนมัติเลย
ค่ะ ใช ใช่ค่ะอ่ะ คลิปเด็กวันนี้ ถ้าวันไหนเบื่อลูกมาเป็นลูกสาวดิฉันได้มาเป็นเอ้ยมาเป็นลูกดิฉันได้
ค่ะทำไมอ่ะ
เพราะว่าคลิปชื่อว่าหนูพูดเก่งนะ
อ่ะหนูพูดเก่งอ้าวแล้วจะพูดทันแม่ไม่ตุ๊กเหรอ
แย่งกันพูดมันหนูก็เก๋ไงเวลาเจอกันแย่งกันพูดอ่ะไปดูกันว่าพูดเก่งขนาดไหนหนูพูดเก่งนะค่ะ
แยกกันพูด <laughs> เชิญค่ะ
Mom Share.
ฟาด ผัด ฟัก เช้าฟาดผัดฟัก เออเย็น ฟาด ฟัก ผัด เย็นฟาดฟักผัด <laughs> อ่าเอาไหมอ่าไปแล้วเหรอ
Mom Share.
ใช่แล้วคุณพ่อพูดเก่งสุด
นะคะ คุณพ่อพูดเก่งลูกก็พูดผิดตลอดเลยแล้วพ่อขำขำแบบว่าขำออกนอกหน้ามาก
พ่อมีความสุขมากเนี่ยลูกตัวเองทำอะไรมันก็นั่งขำเนาะ
เนาะรับเสื้อไปจากทางรายการค่ะ
ค่ะเราถึงคุณผู้ชมนะคะที่มีคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้แบ่งปันแชร์ความน่ารักกันเข้ามาค่ะที่ Facebook ของเรา MOM CLUB นะคะแล้วถ้าคัดเลือกได้ออกอากาศได้เสื้อไปด้วย
ใช่
ได้โชว์ลูกด้วยเห็นไหมคะเพราะคลิปของคุณมีอันเดียวในโลกนะคะ
ถูกต้อง ใช่แล้ว
เมื่อกี้ลืมบอกว่าระหว่างนี้เรามีเวลารับสายด้วยศูนย์
ใช่ค่ะ
สอง สอง สี่ แปด แปด สอง ห้า หนึ่งนะคะมาแซวคุณพ่อท่านเมื่อกี้ต่อ
โทรมาแชร์ มาแชร์มาแชร์ไงว่าเตรียมอาหารเช้าให้ลูกอะไรยังไงบ้างมีเมนูไหนเมนูเด็ดแล้วก็สามารถแบบว่าทำได้อย่างรวดเร็วก็แชร์กันได้
อ๋อจริงๆ เพราะว่าทุกวันนี้พูดจริงๆนะสำหรับตุ๊กแต่พี่ออนเขาจะมีหลากหลายมีทั้งอัดกลางมีทั้งภาคเหนือไงของตุ๊กเนี่ยบางทีเมนูตันเหมือนกันบางทีวนแอบยังไม่ครบห้าวันเลยวันศุกร์เริ่มวนไปเมนูวันจันทร์แล้วเพราะฉะนั้นใครมีเมนูแชร์เข้ามาใน
อ่า นะ อืม
Facebook ของเราก็ได้นะคะรวม่ถึงโทรมาแชร์ตอนนี้เลย
ใช ใช่แล้วค่ะอ่ะ
ศูนย์สอง สอง สี่ แปด แปด สอง ห้า หนึ่งค่ะ
อ่าตอนนี้ยังไม่มีโทรศัพท์เข้ามาแต่เราประชาสัมพันธ์ก่อนละกันรายการเรานอกจากจะสด เก้าโมงถึง สิบโมงแล้วนะคะวันพุธถึงวันศุกร์คุณผู้ชมสามารถชมรีรันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะในเวลา
ค่ะ
สามทุ่มถึง สี่ทุ่มนั่นเอง
อ๋อเปลี่ยนจากหนึ่งทุ่มเป็นสามทุ่มนะ
ใช่
เจอกันเก้าโมงเช้าเจออีกทีก็เลขเก้าเหมือนเดิมไงสามทุ่มอ่านี่คือวิธีจำต้องจำกันเลยทีเดียว
ถูกต้อง ค่ะ จำกันเลยทีเดียว
แล้วก็เปลี่ยนเวลาเก้าโมงเช้ามาเกือบเดือนแล้วนะคะต้องดูนะคะนี่ออกจากบ้านตั้งตีห้าเลยนะต้องดูนะไม่ดูงอนนะคะมีโกรธกัน
จ้ะ <laughs> อ่าใช่ มีโกรธกันเลยเหรอ
แล้วบอกไปเลยว่าถ้าไม่ดูเนี่ยคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเพราะรายการเราเป็นรายการระดับประเทศในทำไมไม่เอาทำหน้ากันนะ
ถูกต้อง เรารณรงค์ไม่เรารณรงค์ให้เป็นคุณแม่ที่มีคุณภาพไงเป็นคุณแม่ที่จะต้องดูแลใส่ใจลูกนั่นเองนะคะอืม
ค่ะ ค่ะ สำหรับวันพรุ่งนี้ค่ะเจอกับตุ๊กกับน้องออน้องแอมนะคะเราจะมีคุณแม่แขกรับเชิญของเราชื่อคุณแม่นินิวพี่ออนคนนี้แอบสะท้อนตัวเองเล็กน้อยเป็นคุณแม่ทฤษฎีเป๊ะ
น้องแอม อืม อืม
ตอนท้องนี่อ่านหนังสือเป็นตำราเป็นเล่มๆ
ค่ะ
ทฤษฎีบอกได้เลยว่าแทบจะท่องหนังสือได้แต่กลายเป็นว่าคลอดมาตุ๊กก็เป็นกลายเป็นว่าทฤษฎีเหล่านั้นไม่ได้เลี้ยงลูกได้เต็มๆนะ
โอ้ อ่ะ
ภาคปฏิบัติหรือสนามจริงแอบทดสอบเราอีกทีเหมือนกันค่ะ
สำคัญกว่าถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ยเรื่องราวดีๆมีมาแชร์กันแน่นอนนะคะพรุ่งนี้พี่ออนไลน์หนึ่งวันนะไปไหว้ครูที่เชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ อุ๊ยฝากไหว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
พี่ต้องไหว้หนูด้วยนะไปทั้งทีแล้วเนี่ยตั๋วเครื่องบินไปเดียวไหว้ให้น้องด้วย
ค่ะ <laughs> ไหว้ให้น้องอ่ะมีสายแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณแม่ชื่ออะไรคะ
ค่ะวิมลวันค่ะ
คุณแม่วิมลวานโทรจากจังหวัดอะไรคะ
อ่าสมุทรปราการค่ะ
อ่า
สมุทรปราการอ่ะคุณแม่มีแชร์เมนูสำหรับอาหารเช้าให้ลูกไหมคะ
อาหารเช้าก็ผัดผักอะค่ะแล้วก็แกงจืด
โอ้
โอ้ดีดีครบห้าหมู่
ก็ ผักมีให้เลือกหลายอย่างค่ะก็สลับสลับไปแต่ละวัน
ใช่ ดีดีทาน
อืม
แล้วก็มี
ง่ายเตรียมง่าย
แล้วก็มีไข่ มีโยเกิร์ต ม
โอี
ผลไม้ค่ะ
โอ้โหกินเยอะพอๆกับบ้านคุณนะคะ
โอ้เตรียมแบบว่าครบครบห้าหมู่เลยจริงๆนะผักผลไม้โปรตีนคาร์โบไฮเดรต
โยเกิร์ตนมโอ้โห
นมโอ้โหครบมากแล้วอย่างนี้แสดงว่า คุณแม่เนี่ยตื่นมาเตรียมตั้งแต่กี่โมงคะ
เอ่อหกโมงครึ่งค่ะ
อู้ ตื่นมาตั้งแต่หกโมงครึ่งแสดงว่าโรงเรียนใกล้บ้าน
บ้านอ๋อเขาอยู่ชานเมืองไม่
โรงเรียนใกล้บ้านค่ะ
ไม่ติดมากอ่า
อื
ค่ะ
มไม่ติดมาก
แล้วตื่นมาทำอาหารเช้าไปส่งลูกแล้วดูรายการเราทันไหมคะ
ทันค่ะ
แน่เก่งมากเป็น
โอ้โห ขอบคุณมาก
คุณแม่ยุคใหม่สมบูรณ์แบบเห็นไหม
ก็นี่ไงไปส่งลูกแล้วมาทำรายการไงก็ต้องทันไง
อ่ะพอกันใช่ใช่ใช่
คุณแม่ยุคใหม่
เตรียมอาหารให้สามงสามีเรียบร้อยเออ
อ่าเป็นคุณแม่ยุคใหม่นะคะเพราะฉะนั้นคุณแม่ยุคใหม่ก็ต้องชมรายการ MOM CLUB ด้วยแล้วก็เป็นแฟนรายการตลอดไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ
เข้าไปไลค์ Facebook Fanpage ของเราหรือยังเอ่ยคะ MOM CLUB นะคะเรียนเชิญ จะได้ดู
ค่ะ
ค่ะ
ข้อมูลในนั้นได้และอัปเดตเราก็จะเป็นคุณแม่ที่ทันสมัยขึ้นเก่งขึ้นในเวลาเท่าเดิม
ได้ ถูกต้องอ่าหรือว่ามีเรื่องราวดีๆมาแชร์หรือว่าอยากจะถามก็สามารถเข้ามาในแฟนเพจของเราได้นะคะ
นี่บอกสมุทรปราการดิฉันภาพขึ้นมาภาพแรกคือช้างสามเสียนเลยนะใช่ไหมคุณแม่อยู่แถวนั้นไหมคะ
อ่า
อาหลุดแล้ว
อ่ะหลุดแล้วอ่ะขอบพระคุณมากๆค่ะอ่า
แหมชวนคุยนอกเรื่องคุณแม่หลุดไปเลย
ขอบพระคุณมากๆค่ะเอาเป็นว่า
ได้เสื้อด้วยนะได้เสื้อไปด้วยค่ะคุณแม่
ใช่ได้เสื้อจากทางรายการด้วยวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการนะคะแต่เราจะกลับมาพบกันใหม่เป็นประจำค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้านาฬิกาถึงสิบนาฬิกาทางช่อง
ค่ะ
MCOT Family สิบสี่ และสามารถชมรีรันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะวันพุธถึงวันศุกร์ สามทุ่มถึงสี่ทุ่มนั่นเองค่ะ
ค่ะ อ่ะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันเก้าโมงเช้าวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ